พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
มาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมนะครับในวันนี้นะครับผมก็จะมาตอบคำถามเพื่อนในแฟนเพจ Facebook เช่นเคยนะครับผมที่ได้มีการสอบถามกันเข้ามานะครับ ก็เป็นปัญหาและความรู้ทางกฎหมายนะครับผม โดยที่เพื่อนท่านนี้ครับได้สอบถามเข้ามานะครับว่า ตัวของเขานะครับอยู่กินกับสามีเนี่ยมา ยี่สิบ ปีนะครับ อยู่กันอยู่คนละจังหวัดนะครับ คนละจังหวัดสามีเกษียณอายุแล้วนะครับ ซึ่งสามีเนี่ยเงินก้อนที่มีทั้งหมดเนี่ยก็นำไปให้กับ เมียน้อยนะครับ ซึ่งมีอายุคราวลูกนะฮะแล้วก็รับเลี้ยงรับอุปการะเลี้ยงดู เป็นเวลาสั้นๆนะฮะเขาเขียนมาอย่างนี้เนาะ ปัจจุบันนะครับก็เหลือเพียงบำนาญมาอาศัยอยู่ด้วยนะครับ ต่อมานะครับ ทางตัวของฝ่ายหญิงนะครับภรรยาเนี่ยก็มารู้ว่า ยังคาราคาซังกับภรรยาเก่าอีกนะครับ จากนั้นมาเนี่ย ก็เคยไล่ออกจากบ้านไปหลายครั้งแล้วไม่ยอมไปนะครับ ยัง มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอยู่นะครับ ไม่มีบุตรนะครับ ปัญหาก็มีว่านะครับ ได้ซื้อบ้านพร้อมที่ดินและลงทุนอื่นๆเนี่ยโดยใช้เงินเก็บของตัวเองที่มีนะครับ ไม่มีเงินส่วนของสามีแม้แต่บาทเดียวนะครับ กรณีนี้เนี่ยหากสามีเสียชีวิตนะครับ หรือภรรยาเก่าทราบเรื่อง จะฟ้องร้อง สินสมรสได้หรือไม่นะครับ นะฮะ ในส่วนของคำถามนะครับ เดี๋ยวทางเราเนี่ยจะตอบให้เนาะก็คือว่านะครับ ในส่วนของประเด็นนี้ครับผมหากว่าแฟนเพจท่านนี้ครับกับสามีเนี่ย ได้มีการจดทะเบียนสมรสกันนะครับผมเพราะว่า จากข้อเท็จจริงที่พูดมาเนี่ยไม่ได้พูดถึงว่ามีการจดทะเบียนสมรสกับสามี คนนี้หรือเปล่านะเพราะเห็นว่าเขาเนี่ยยังไม่หย่ากับภรรยาเก่าเนาะเพราะในเมื่อไม่หย่ากับภรรยาเก่าเนี่ยถ้าเกิดเรามาจดอีกทีเนี่ยมันจะเป็นการสมรสซ้อนเนาะการสมรสระหว่างเรากับเขาเนี่ยจะตกเป็นโมฆะนะครับ แต่อนุมานแล้วกันนะว่า ถ้าเกิดว่ามีการจดทะเบียนสมรสกันเนาะนะครับมันก็ย่อมก่อให้เกิดความสัมพันธ์ทางทรัพย์สินนะครับ ระหว่างสามีภรรยานะครับ โดยทรัพย์สินที่คู่สมรสเนี่ยหามาได้ระหว่างสมรสเนี่ยจึงถือเป็นสินสมรสนะครับผม และ และกรณีนะฮะที่ว่าเป็นที่สงสัยเนี่ยว่าทรัพย์ดังกล่าวเนี่ยเป็นสินสมรสหรือไม่นะครับ กฎหมายให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นสินสมรสนะครับ ตามประมวลกฎหมายแพ่งมาตราหนึ่งสี่ หนึ่งสี่ เจ็ดสี่วงเล็บหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเงินเก็บส่วนตัวของท่านนะฮะที่ได้ซื้อที่ดินพร้อมกับบ้านและลงทุนในกิจการอื่นๆเนี่ยเป็นเงินที่ท่านได้มีก่อนสมรสเนี่ย จึงเป็นกรณีที่ท่านเนี่ยนำสินส่วนตัวไปซื้อทรัพย์สินและลงทุน ย่อมทำให้ทรัพย์สินและเงินลงทุนที่ว่านั้นน่ะ เป็นยังคงเป็นสินส่วนตัวของท่านอยู่นะครับผมตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งวงเล็บหนึ่ง และหนึ่งสี่เจ็ดสองนะครับ ซึ่ง ในเมื่อไม่เป็นสินสมรสแล้วนะฮะเป็นสินส่วนตัวนะครับสามีก็ไม่มีอำนาจจัดการในทรัพย์สิน ที่เป็นสินส่วนตัวของท่านนะครับ ตลอดจนทั้งสามทั้งหากสามีตายนะครับผมภรรยาเก่าเนี่ยก็ไม่อาจที่จะอาศัยสิทธิ์ใดๆเนี่ยมาเรียกร้องฟ้องขอแบ่ง ที่ดินนะพร้อมกับบ้านและเงินลงทุนของท่านนั้นได้เลย นะเพราะไม่ถือว่าเป็นสินสมรสนะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการตอบคำถามของแฟนเพจท่านนี้นะครับ ท่านใดนะครับที่มีคำถามก็สามารถที่จะสอบถามกันเข้ามาได้นะครับทางแฟนเพจ หรือโทรมาหาทนายความได้โดยตรงนะครับทางเรายินดีช่วยเหลือทุกท่านนะครับ ส่วนข้างหน้านะครับจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับหากใครคิดว่าเป็นประโยชน์ผมก็ฝากกดไลค์นะครับกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ ยังไงผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ